อันนี้คืออะไรเลเวลป่ะเนี่ย
ดูหน้า
อ๋อใช่เลเวล
ดูหน้าดิ
คือแบบเฮ้ย
อู้จิ๊กจิ๊ก
เดี๋ยวนะทุกคน คาเฟ่ของเราไปได้ดีมาก สวัสดีค่ะคุณก้อนหินรับรับอะไรดีไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กับ IndyIme
มีไหมมี
ก็จะมาเล่นเกม Build a Boat นะคะคือเกม
ใช่
สร้างเรือนะคะนู่นทุกคนนั่นใครนะเรือเราของเธอ
จะต้องดับเบิลเกิดเห็นไหมอินดี้ดูตัวหนูก่อน
No
อู้
จะมาทำไมอ่ะ อุ้ย พังอีกแล้วร้านใครพังอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวไปสร้างอะไรตรงนั้นนะฮะ เน่ เธอมาทำไม จะไม่ได้เธอเข้านะ เออเข้าเลยแล้ว <laughs> ขำเธอจัง ร้านพังแล้ว อุ๊ย ปีนเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวนะ
สี่
ติดอีกแล้วเธอจะติดกี่รอบเนี่ยฮะ
ห้าพันรอบ
โอ้โห จะไม่เข้าร้านฉันแหละ โอ้ยมิวใครสร้าง โอ้ยติด เข้ามาเลยคาเฟ่น้อยของฉัน
คาเฟ่ขี้หมาของฉัน
no โอ้ยติด โอ้ยข้ามวางเลยตรงนี้เนี่ย
โอ้ย
เร็ว
โอ้ย
โอ้พังเลยเพื่อนอะ เพื่อนหาย อู้ ไปดีกว่า
ระวังที่นั่งให้ฉันก่อน
เข้าไม่ได้ โอ้เข้าได้เฉยเลย <laughs> มันก็ติด เออ ฉันขอคาลาเต้หน่อย
ไม่ได้โอ้ยฉันโดน อินดี้
ฉันโดนไล่เกม
ดูหนูนั่งดิ นี่ดูใต้ล่างนี้ นี่
อ้าวเฮ้ยเธอหายไปไหน
ฉันอยู่ฉันนั่งอยู่ ฉันนั่งอยู่
ก็มีเก้าอี้แค่อันเดียวนี่
ไหนนี่หลบไปได้
ลบก่อน ลบได้
เนี่ยเนี่ยหนูอยู่ในเนี้ย
คนตอนนี้ก็คือไม่เห็นมิวเลยนะ
เนี่ยอยู่ใต้เนี้ย
ฉันเห็นเธอด้วย เดี๋ยวลบดู
ใครอ่ะ ใคร
ฮัลโหล เฮ้ยเพื่อน
น่าเกลียดจัง
เธอเห็นน้องฉันไหมเออเธอก็วิ่งหนีฉันเออ คืออะไรอะฮะ เธอมาแล้วเธอก็วิ่งหนีฉันนะฮะคืออะไรเธอติดงั้นแหละปิดแหละ
โย่
เพื่อนเธอเข้าไปในคาเฟ่ฉันไหมคาเฟ่ฉันมันเล็กเกินไปอะเพื่อน มันไม่พอสำหรับเธอ
เข้าได้
มันไม่พอสำหรับเธอมิวมิว
ไ I know.
เฮ้ย ใครมาวางกองไว้ตรงนี้เนี่ย วางด้วย ขำตัวเองอะ เฮ้ยเราไปวางอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยกล่องใครไว้
ของฉัน
เอาโอ๊ก เอาโอ๊กเว้ยกอริลลาใครวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ร่อยดิ
<laughs> ก็ดีได้ใคร
เอ้ยเอาไปวางที่อื่นดิ ฉันลบดีฉันลบเลย ฉันลบเลย ฉันลบละฉันลบ เพื่อนจะสร้างเรื่องของเธอเลยฉันลบแล้วนะ มิวเธอไปเธอออกเรือไปเองก็แล้วกัน ฉันเต็ด โอ้โห ฉันไปสร้างคาเฟ่ที่อื่นดีกว่า คือแบบ
โอ๊ยหลุดติด
ทุกคนดูดูเขาสร้างกันแล้วดูเพื่อน นั่งอย่างเงี้ยน่ะเพื่อนนั่งอยู่ชิ อย่างวะเพื่อนบอกอย่างเงี้ย เฮ้ยของใครเนี่ย
หมดหมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยว
เธอมาอยู่คาเฟ่กับฉันดิมิว
ได้
มาเธอไม่ต้องมาอยู่กับคนนั้นอุ้ย หมดแล้วมิวช่วยฉันวางหน่อยสิ
อะไรวะ
เนี่ยไม้ ตั้งนี้กันกัน โอ้ยที่ได้ฉัน
ของฉัน
โนของฉัน
โนของฉัน
หายที่โดนหนีไปแล้วดูนั่ง อยู่คนเดียว ลูกแต่เขานั่งอยู่คนเดียวอย่างนั้นนะเหงาตายเลยมั้ง
โอ้ยมาแล้ว
จะมาทำไมเนี่ย ฉันอุตส่าห์จะมานั่งคนเดียวซะหน่อย นั่งอยู่กับมิวมิวเนี่ย เฮ้ยลบอะไรอะคะ
ลบ
เพื่อนเธอไม่ต้องเข้าเลยเธอยืนงั้นแหละ จะเข้าแล้วเข้าไม่ได้ งั้นก็เข้าไม่ได้อยู่ดี เปิดประตู เปิดประตู โอ้ย
แล้วก็ที่ใครวางอยู่ตรงนั้นน่ะ
ปิดประตู อะไรนะ
น่ะน่ะ
เดี๋ยวฉันวางกระจกแป๊บหนึ่งนะ ไม่เพื่อนเข้าแล้ว
เรานั่งได้ แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนก็เป็นลูกค้าสู้แค่หนูเป็นลูกค้า
อะไรของเองวะ
วันนี้หนูจะมากินขี้กัน
No เธอ เธอพูดว่าอะไรนะเฮ้ย
อะไรอะ
โอ้ยไปนั่งอะไรบนนั้นเลย คาเฟ่ นั่ง คาเฟ่พัง ฉันลบด้านหลังก่อน เฮ้ย <laughs> ใครออกเรือวะ เฮ้ย จะว่าห้องคนนั่งบนมันตายก่อนเลยเรือ
คนนั่งด้านล่าง
โอ้ใช่จริงด้วย จะเปิดไฟก่อน อันนี้คืออะไรเลเวลป่ะเนี่ย
ดูหน้า
อ๋อใช่เลเวล
ดูหน้าดิ
คือแบบ เฮ้ย
อู้จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เดี๋ยวนะทุกคน คาเฟ่ของเราไปได้ดีมาก สวัสดีค่ะ คุณก้อนหินรับรับอะไรดีไหมคะ
รับพี่ค่ะ
โอ้ไม่เอาค่ะ นี่ค่ะคือคือคือ
คุณต่อย คุณต่อย
อุ้ยกระจกพังค่ะ ทุกคนกระจกพัง ฮัลโหล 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 เอ้ยผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนเถอะ เอือ วันนี้ร้านคาเฟ่เราจะพังแล้ว ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เดิน
โอ้โหย ทะเล ปูนี่นี่
ปูนี่อีปีอีปี
ปูนั่นน่ะ
โอ
ใช่ไหม้ทุกคนเห็นปะ นั่นน่ะปูเต็มเลย เป๊ะจนลูกโป่งแตกมาก ฮัลโหลฮัลโหลดูซีมีหนูเหมือนกันเลยอ่ะ แต่เธอตัวโตกว่าฉันอีก
ใครนู่นด้านบน
นั่น นั่น <laughs> นั่นคือใครก็ไม่รู้อ่ะเขามานั่งอยู่บนหลังคาเซเว่นอ่ะ เซเว่นเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเล็กมันใหญ่กว่านี้
เอือกระจกพังอีกแล้ว <laughs> คาเฟ่ค่ะเธอออกมาแล้วเห็นไหม
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหเพื่อนไม่ตายเหรอ
อู้ เพื่อนตายแล้วเห็นไหม โอ้โห